วันนี้เรามาทำไข่เจียวใส่ผงใบชะยากันค่ะ มาดูว่าเรา ใส่เข้าไปแล้วรสชาติจะเป็นยังไง ดูนะคะ ตีไข่ค่ะ หลังจากที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วเราตีไข่นะคะ นี่เราใส่น้ำมันเข้าไปเล็กน้อยลงกระทะเลยค่ะ นะ ไข่สุกแล้ว ตักขึ้นโปะจานข้าวง่ายๆค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมและคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างเยี่ยมยอดพกติดตัวไปเติมตามร้านอาหารได้อีกนะคะเพื่อนๆ จะได้สารอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระและก็ได้ คลอโรฟิลล์มากกว่าผักโขมถึง2เท่าตัว เรามาทานอาหารในบ้านนอกบ้านให้อร่อยด้วยผงใบชะยากันค่ะ เพื่อนๆ ทางครัวเตาถ่านเรา ผลิต หมูเค็มคั่วใบชะยา และอกไก่คั่วใบชะยา สำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ที่ไม่มีเวลา กลับมาถึงบ้าน แค่นำหมูหรือไก่เข้าไมโครเวฟ ก็อุ่นทานได้เลยค่ะ